สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ป้าไป่มี เศรษฐีก้านทองมาอวดเพื่อนๆนะ ป้าไป่มีแค่กระถางเดียวนั่นแหละ แต่ว่าอยากอวดเพื่อน เศรษฐีก้านทองค่ะ จับเมื่อวานเนี้ยเคลื่อนที่มา รักนวลสงวนตัวมาก เหี่ยวเลยนะคะ ใบก็หมาดหมาดเลย เนี่ย ไม่อยากให้เราจับหรือเปล่า เขาชอบอยู่ร่มตลอดนะคะเนี่ย ปลูกไว้ ในที่ร่มค่ะอยู่หน้าบ้าน โดนแดดนิดเดียวตอนเช้า ตะวันขึ้น เขาอยู่ร่มตลอด พอออกแดดและสงสัยจะเหี่ยวเฉา เอาออกแดด พอโดนแดดหน่อยหนึ่งก็เหี่ยว สงสัยไม่ชอบแดดละ เศรษฐีก้านทองเนี่ย ก็เลยจะเอามาขยายพันธุ์ กระถางมันเล็ก กระถางเล็ก ปลูกยังไม่ถึงปีนะคะ แค่10 เดือนเอง เขาก็มาอยู่กับป้าไป่ แขนงนิดนิด 2-3 แขนงเอามาขอเขา มาอยู่กับป้าไป่ ออกต้นแล้วก็ออกดอก ออกผลเลยค่ะ อู้อะไรจะสมบูรณ์ขนาดนั้นมาอยู่กับป้าไป่อะ ออกดอกและยัง ออกผลต่อ 2 ต้นค่ะ เขาออกดอกออกผลให้ ติดดอกติดผลเลยค่ะ ดูสิล่ะค่ะเพื่อนๆ ดูผลเขาสิ เหมือนมะเฟืองอ่ะ สามสี่เหลี่ยมเหมือนมะเฟือง สามเหลี่ยม ไม่รู้ว่าเขาจะมีเมล็ดให้เราหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวจะปล่อยให้เขาร่วงเขา ใส่กระถางและสงสัยเขาจะให้เมล็ดหรือว่ายังไง ก็ปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้แหละ ออกดอกและก็ให้ผลเลยยังไม่ถึงปี โอ้ เขาจะมาเป็นเศรษฐีก้านทองอยู่กับป้าไป่ แตกยอดแล้วก็ยัง แตกยอดให้2 ยอดแล้วก็ ออกดอกให้แล้วก็ออกผลให้ด้วย สมชื่อว่าเศรษฐีก้านทอง ไม่ได้ดูแลเขา พอมาดูแล้วโอ้ออกทั้งดอกทั้งผลเลย ก็เลยสนใจเขาหน่อยแหละที่นี่จะขยายกระถาง ใส่กระถางอีกกระถางหนึ่งมันแน่น สงสัยจะทนุถนอมเขาแล้วล่ะ เห็นดอกเห็นผลเขา มาแปลกว่า มาแล้วออกดอกให้เลยอ่ะ เป็นผลให้เลย ดูเมล็ดสิคะ ขอดูหน่อยนะ ขอดูเมล็ดก่อนนะคะ จะมายังไง จะเอาไปทำหน่อทำแนวได้หรือเปล่าเนี่ย มีอะไรมั่งข้างในอ่ะ เป็นเมล็ดค่ะ เป็นเมล็ดดำๆค่ะเพื่อนๆ เป็นเมล็ดดำค่ะ อู้สงสัยจะทำพันธุ์ได้แล้วเนี่ย แต่ว่าไม่กล้าเด็ดเขาหรอกให้เขาร่วงลงไปเอง ถ้าเขาเกิดก็ให้เขาเกิดในกระถางนี่แหละ ไม่กล้าทำอะไรก็ดอกกลัวเขา แล้วก็เราก็ยังไม่เคยด้วย เป็นเมล็ดค่ะ เหมือนเมล็ดผักกาดเล็กๆ จะปล่อยให้เขาแก่อยู่กับต้นนี่แหละ ไม่ทำอะไรเขาหรอก แล้วเกิดมายังไงก็ให้เขาอยู่อย่างนั้น ขยายพันธุ์เราก็เอาแขนงเขาแค่นั้นแหละ ออกไปทำ เศรษฐีก้านทองมาออกดอกให้ผลแล้วค่ะ สงสัยจะโชคดี สาธุขอให้โชคดีนะคะ เศรษฐีก้านทอง ขอให้มีเงินมีทองนะคะ เดี๋ยวจะบำรุงปุ๋ยอะไรใส่ให้เขาบ้าง ไม่เคยดูแลเขานะ รดน้ำไปธรรมดาค่ะ ดูกระถางเขาก็ปลูกครั้งเดียวตั้งแต่นานแล้ว ปล่อยปละละเลยเลย ป้าไป่ไม่เคยดูแลนะ ดูแลแต่ฮกหลง <laughs> เศรษฐีก้านทองปล่อยปละละเลยค่ะ เพิ่งมาดูเขาวันนี้แหละ เห็นหมากเห็นเมล็ดด้วย ทีนี้ก็จะสนใจเขาหน่อย สนใจเลยนะคะ สนใจแล้วทีนี้ เห็นออกดอกออกผลให้ก็แล้วสนใจแล้ว เขาก็มีใบให้สวยงาม เขาก็สวยงามเหมือนกันนะ ป้าไป่ทำไมไม่ดูแลเขามั่ง เขาก็สวยเหมือนกันนะคะ ก้านเป็นสีทองเลยค่ะ พื้นใบฉันก็สวยนะคะ ดูพื้นใบฉันก็สวยค่ะ ต้นฉันสวยหมดเลย เดี๋ยวจะเปลี่ยนกระถางให้สวยๆนะคะ ปื้ยปล่อยปละละเลยตั้งนานเนาะยายไป่เนาะ ทีนี้จะสนใจเขามั่งละ แค่ออกจากกระถางแล้วทีนี้ ขนาดยอด โดนแมลงกินไป หมดแล้วเขาก็ไม่ตายนะคะ เนี่ย ใส่ใจเขาหน่อยนะคะ ใส่ใจเขาหน่อย ทำยังไงจะดึงขึ้นได้เนี่ย ป้าไป่จะดึงแล้วนะเนี่ย หรือว่าต้นนี้จะไม่เอาออก เอาออกต้นไหนนะ เอาต้นไหนออก ต้นนี้หรือเปล่าอ่ะ ใบเขากรอบมากนะคะเพื่อนๆ พอแต่จับใบออกมาเลยนะเนี่ย ออกมาแล้วกรอบมากเลย ก้านทองออกก้านทองออกมาแล้ว แต่ต้องนิดนิดหน่อยหน่อยไม่ได้เนาะ ทำยังไงเนี่ย จะตัดกิ่งออกไปนี่นะ ตัดกิ่งได้ไหมเนี่ย เอาออกดอกออกผลให้เนี่ยจะเอายังไงเนี่ย ยังไม่แตะต้องหรอกเนาะต้นนี้ สงสัยจะเอาต้นนี้เลยออก ต้นที่ยอดเขาเสียไปนี่แหละ ออกดอกออกผลไม่เอาออกหรอกเอาออกแต่ตัวที่ยังไม่ได้ออกดอกออกผล แอ แอ อับ ขึ้นมาละค่ะ เศรษฐีก้านทองค่ะ ป้าไป่จะขยาย ใส่กระถางเปลี่ยนกระถางใหม่ให้เขามันแน่นเกินไป เสียดายเขา สงสารเขาอยู่แน่นเกินไป หนำซ้ำเขาอยากอยู่ ต้นเดียวแหละป้าไป่มัน ชอบเยอะ ปลูกใส่กระถางเดียว3ต้นเลย เขาก็แออัดเขาเลยเนาะ เอาออกไปแล้วต้นนี้ ต้นนี้เขาแตก เขาแต่ก็แตกกิ่งก้านเหมือนกันนะแต่ว่า ยังไม่ทำอะไรเขาหรอกสงสารเขาให้ผลเขาแก่ก่อน แล้วเขาจะเป็นยังไงเมื่อออกดอกออกผลแล้วเนี่ย ดูผลเขาสิคะ เหมือนลูกมะเฟืองเลยค่ะ ผลเศรษฐีก้านทองค่ะเหมือนลูกมะเฟืองเลย เหมือนลูกมะเฟืองไม่มีผิดเลยค่ะ เหมือนลูกมะเฟือง แปลกจริงเนาะ ไม่เคยเห็นค่ะ ป้าไป่ก็เพิ่งปลูก อยู่ต้น ที่บ้านเขาที่บ้านหลังนั้นยังไม่เคยถามเขาว่ามัน ติดดอกติดผลอย่างนี้หรือเปล่า ติดดอกออกผลให้เลยค่ะวันนี้จะเอาใบมะขามใส่ให้ บำรุงเขาหน่อย เมื่อเขาแตกไปเยอะๆและผลเขาร่วงแล้วถึงจะ ขยายกระถางให้เขาใหม่อีก เศรษฐีก้านทองค่ะเศรษฐีก้านทอง ก้านทองค่ะก้านทอง เนี่ยกรอบมากเลย แกะนิดหน่อยก็ออกมาเลยนะลูกเขา แปลกจริงเนาะ ก้านทองของเขา แกะก้านทองให้เขาก่อน จะให้เขา ต้นสูงสูง อ้าวแกะให้แล้วนะ แกะก้านทองออกให้แล้ว ต้นสูงขึ้นนะคะ ต้นสูงขึ้น ถอดก้านให้แล้ว จะได้ต้นสูงสูงโตๆทั้งได้สวย ไม่เคยดูแลเขาเลยค่ะ วันเดียวนี่แหละที่มาดูแลอุ้ยสงสารจังเลย ติดดอกออกผลก็ไม่รู้สึกเลย รดแต่น้ำอย่างเดียว ทำไมนะปล่อยปละละเลยเขามั่งสนใจเขามั่งสิ วันนี้สนใจเลยนะคะ แกะกาบให้แล้วนะคะ ธรรมดา เขาไม่ค่อยทิ้งใบนะคะเดี๋ยวเขาจะเป็นพุ่มอยู่นั้นแหละ อันนี้ดูแลเขาก็จะ ใส่ใบมะขามให้เขา ก็เลย เอาก้านออก ก้านข้างล่างเขา ออกค่ะ จะได้ดูแลเขามั่ง เศรษฐีก้านทองค่ะ ธรรมดาเขาก็สวยนะคะ เนี่ย ติดดอกออกผลให้ยายไป่ได้ไงเนี่ย ที่มาของเขาละต้นใหญ่มาเริ่มเทิมไม่เห็นมีดอกมีผลอะไรเลย ถ้ามาอยู่กับป้าไป่เลยทำไมมันออกดอกล่ะคะ จะนำโชคลาภมาให้ป้าไป่หรือเปล่า เศรษฐีก้านทอง เป็นลูกเป็นผลขึ้นมา ไม่รู้สึกตัวเลย พอมาดูแลอ้าวเป็นลูกเป็นผลขึ้นมาได้ไง สักกระสงสัย เพื่อนๆเคยมีไหม ที่บ้านเพื่อนๆเคยมีไหมคะ ที่เศรษฐีก้านทองได้ออกดอกออกผลอย่างนี้ คอมเมนต์ให้ป้าไป่ด้วย ป้าไป่ไม่เคยเห็นค่ะ เพิ่งเอามาปลูก ได้ประมาณ10 เดือนนี้แหละ ปลูกแล้วก็ปล่อยปละละเลยเขา เห็นเขาสวยอยู่ตลอดก็เลยไม่ได้สนใจเขา ขนาดใบมะขามน่ะ ไม่ได้ใส่ให้เขาเลยอะ ดูกระถางสิคะ ลึกลงไปแล้ว ไม่สนใจ วันนี้จะเอาสนใจเขาแล้วล่ะ สงสารเขา สนใจเขาหน่อย จิ้ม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  จิ้ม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  แล้วก็จะเอาใบมะขามมาใส่นะคะ ใส่ใบมะขามเลยค่ะ สงสารหนูมั่งค่ะ ไปปะละเลย พอดูแล้วนะ มีดอกมีผลด้วย ไม่ใช่ธรรมดานะเนี่ย จะขยายต้นให้เขา แล้วก็ใส่ ฝุ่นให้เขาละ ขยายต้นใหม่ให้เขา สำหรับคลิปนี้ก็ จบเพียงแค่นี้นะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆคนไหนมีเศรษฐีก้านทอง คอมเมนต์ให้ป้าไป่ด้วยนะคะ ป้าไป่ไม่รู้ไม่เคยปลูกค่ะ ปลูกพอติดได้10 เดือนเอง ออกทั้งดอก ออกทั้งผล ป้าไป่ไม่เคยเห็นนะคะ ถ้าเพื่อนๆเคยมีก็ บอกป้าไป่ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ กดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ